สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
กองทัพภาคที่สามเปิดเผยถึงการช่วยเหลือคนไทยจากเมืองหนานเติ้งประเทศเมียนมากลับสู่ประเทศไทยจากสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศเมียนมาพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานบริเวณเมืองเล้าก์ก่ายและเมืองหนานเติ้งส่งผลกระทบต่อคนไทยที่เดินทางไปทำงานในพื้นที่กว่า สองร้อย คนสำหรับการช่วยเหลือ สี่สิบเอ็ด คนไทยออกจากพื้นที่สู้รบบริเวณเมืองหนานเติ้งหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองและคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติหลักได้ประสานให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เคลื่อนย้ายคนไทยออกจากเมืองหนานเติ้งโดยเจ้าหน้าที่เมียนมาจัดรถตู้สามคันรับ สี่สิบเอ็ด คนไทยและต่อมาได้ส่งต่อให้กับกำลังทหารเมียนมาภาคทหารบกสามเหลี่ยมในพื้นที่จังหวัดเชียงตุงรัฐฉานเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะนี้ทั้ง สี่สิบเอ็ด คนได้เข้าพักที่ศูนย์อพยพจังหวัดเชียงตุงเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งต่อให้กับกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามจะดำเนินการรับคนไทย สี่สิบเอ็ด คนณจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำแม่สายแห่งที่สองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตลอดจนได้ประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยมีด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สายรับผิดชอบในการดำเนินกรรมวิธีตรวจคนเข้าเมืองโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชรับผิดชอบการดูแลเรื่องสุขภาพและการรักษาพยาบาลมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด รับผิดชอบในเรื่องที่พักคอยและอาหารและจะได้ส่งต่อให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้กองทัพบกจะติดตามและประเมินสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อวางแผนความเป็นไปได้ในการเคลื่อนย้ายคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่เมืองเล้าก์ก่ายประมาณ สองร้อยสี่สิบหก คนให้ได้กลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ